แม่ขาไล่มาให้หนูเน่บักดำมันแย่มันจำหนูก็บ่ได้ แต่ไอ้ดำไอ้แดงแรงบักลาย แต่ไอ้ดำไอ้แดงแรงบักลายมันจำหนูก็บ่ได้เว้าไทยใส่พัก ขอบคุณผัว อะขอเสียงคนมักม่วนอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่หยังไม่ใช่อันนี้ เจ้ากำลังม่วนตี ไปนั่งปอดเข้าปัวหัวหนีจะพุ่น อย่ามากวดตะเวียงตะเวนหลาย ผู้ใดก็ได้คอยจ้าง20 บาทเอาไปยี่นี่เป็นสีตากบอกให้คอยเนี่ย อันไหนก็ ถ้าเกิดว่าบ่มีหี บ่มีหีกับชักเบ้าเจ้าของเอาผู้เจ้าพ่อใหญ่นั่นล่ะนั่น เอาสวัสดีพี่น้องชาวบ้านอาคุณกันแล้วกันนะคะ เอาขอเสียงคนมาท่านได้เงินดิจิตอลนะคะ 300,000ไร่เป็นที่สุด คอยกระถามมาซื้อที่หลักว่าเป็นนายก ข้าเจ้าอยากได้เจ้าไปหานายกทักษิณชินวัตรปุ่นโอ้บ่แมน นายกแพทองธาร นะคะ อาขอเสียงกระเทยมีบอกกระเทย ปาดอำเภอท่าตูมมองพ่อพันกระเทยไทยติ กูว่ามันไม่แต่หมู่บ้านสร้างมีหอดหมู่บ้านกระเทยติเดี๋ยวนี้ เอาพี่ก่อนมาฝากกระเทยค่ะ สักกวากระเทยนี้มีหลายแบบ ทั้งเหยียบกระเทยควายกระเทยผี กระเทยเฒ่ากระเทยน้อยกระเทยหัวโปกล้วนมากมี การันตีหีแท้แพ้หีปลอมค่ะ แม่นสิมีหีแท้กะสร้างเนื้อพวกผู้หญิงฉันสิบอกให้สุดท้ายกะแพ้มันนี่กูคือเก่าค่ะ ผู้ชายสมัยนี้ไว้ใจบ่ได้มองในเงินหลายมันไปบ่หันล่ะฉันสิบอกให้นะคะ ก็ต้องว่าหลายอย่างห้างพี่น้องขาออกมาจังสี่บางคนสิว่าแต่งตัวจังสี่เป็นอสมหาหยอดไทยอาเบดบ่แม่นเด้พี่น้อง แต่งตัวจังสี่มาเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย เห็นบ่สวยๆจังสี่เป็นร้านเสริมสวยนะคะ ว่าสิมาเปิดอยู่อำเภอท่าตูมมันสิมีร้านเสริมสวยบ่ล่ะอีแม่ มีบ่ แถวนี้มีอยู่ว่าเตีย เออให้มันเจ๊งดูนะคอยสิเจริญเองตอนนี้ นะคะเปิดร้านเสริมสวยแต่ว่าเฮ็ดผู้เดียวคือสิบ่ไหวดอกอีแม่กัน
เอะอะเอะอะก็โป เอะอะเอะอะก็โป
แม่นผู้ใดล่ะบัดเนี่ย
ว่าคอยโปโปจะเสียกโชว์ทำไมคะเอะอะเอะอะก็โปเอะอะเอะอะก็โป
เอา
ว่าคอยโปโปจะเสียกโชว์ทำไมคะ
ตำรวจตำรวจมาเอาพี่บ้าไปค้างค่ะแม่
เฮ้ยคนละคนกับไม่ไงยืนอยู่หนีว่างหันอยู่
อันไหนก็
อันคนละคนกับไม่ไงยืนอยู่หนีว่างหันอยู่
ผุดแล้วไปผุดแล้วไม่ใช่อันนั้น
ว่าไวๆแล้วบัดที่นี่ใหญ่
ว่าเป็นผีบ้าว่าสันทอ
เจ๊
ว่าเป็นผีบ้าว่าสันเถาะ
บ่แมนดอก
ตี
เออได้ไปเอายาน้ำกันอยู่
ยาอยู่ใส่อีก
สีธัญญา เออจำไปได้บ่
โอ้ ยแม่นมาอีหยังล่ะนี่แม่นมาอีหยัง
อันเก้ขาสวัสดีค่ะ
กองไม่หันมังหันละลอน
โอ้ยอันมาสมัครงานขยับเป็นสร้างเสริมสวย
มาสมัครงาน
จ้า
โอ้ยร้านของฉันรับตั้งแต่คนค่ะบรับปีศาจค่ะ
เอา เฝ้าจังที่แหละเขาแก้เขาโรงพยาบาลอยู่หมู่บ้านนี่
เอาสิสิมาสมัครไปร้านเสริมสร้างเสริมสวยวัสันทอง
จ้าเก้
ว้ายคันที่
พร้อมหมดแล้วนะคะอุปกรณ์กันเตรียมมาแล้วนะคะพร้อมสมัครนะคะ
ตีคันสิมาสมัครจังสิมีความสามารถพิเศษอีหยังแน่คะ
ล่อสีผัวเศร้าบ้านค่ะ
ว้าย บอแมนจังสันมีอีหยังแน่ตัดเล็บตัดขนตัดหยังได้บอ
อ๋อกับพ่อเฮ็ดได้อยู่ค่ะเจ
เฮ็ดอีหยังเป็นแน่ล่ะ
ตัดขนหมอยซอยขนแตก
มีอีหยังอีกวะเนี่ยจากนั้น
โอ้ยกับมีดูดสิวเสียนต่อขนตาโกนขนขาและหลกขนหามอยค่ะ
เรื่องที่บอกมาทำเบอร์นี่เฮ็ดเป็นวัตถุอย่างกันปะคะ
บอค่ะกูเอาเหลี่ยมซื่อๆ
อีขี่ขาเอ้ยที่ว่าเป็นทางเสริมสวยประสันทอ
จ้า
มีอุปกรณ์มาพร้อม
พร้อมค่ะ
โอ้ยฉันประกาศทางเฟซบุ๊กทางไลน์ทางติดต่อก็มีคนมาสมัครมึงมาสมัครทางไหนอีฮา
ทั้งห้อเน็ตกับบูค่ะ
โอ้ยนี่บอกเพื่อนว่ารับนะเป็นลูกชั่วคราวบอก
นะจ๊ะ
ขัดที่มาสมัครกับมาเปิดร้านพี่เอาเตรียมร้านเตรียมร้านพาลูกค้ามาขนาดมันสิมีมาบอ
ที่เตรียมผ่าด้วยค่ะ
เออเอามาเตรียมมาเตรียมเบิ้งมาเตรียมเบิ้งเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
อุ้ ยพี่น้องขาฮอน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 
เอา เจ๊
เมื่อนี้ว่าสิมาแจงตูงามสันเดว่าสิไปเบิงหมอลำบัวริมบึง
ไปว่าเป็นลูกค้ามาสิน้อย
มีผัวฝรั่งใส่เงินให้ใส่โอ๊ะส่งเงินให้ใส่ เดือนละ300,000 400,000
เอาสวัสดีค่ะยาโยมผ
อีหยังล่ะยายอมผม
ม มาดาม
เมื่อกะเว้าไปนออีไนบักกอก
ไม่อยากได้บักกอก
รอน
ไว้ มึงอย่าว่าน้ำบักจับกับกูเด้อ
ไม่หยังละน้ำบักจับ
ลวดลาย
เว้ากับอีนี่ละอยู่ตายตะกลางทง
ไม่อยากตายอยู่กลางพง
เถียง
เว้ากับมึงนี่กับซับตายแต่อยู่กลางน้ำ
ไม่หยังไหลตายอยู่กลางน้ำ
บ่เข่าพา
อุ้ยบอกกับอีนี่กับกูเสียหาเสียสีบ
ไม่หยังหัน
เล่นไพ่หลังหาน
โอ้ยจมพื้นดำนาเงียบแน่
โอ้ยเป็นผู้ใดละน้อยเป็นผู้ใดละน้อย
โอ้ยอันมาดามค่ะมาดามคนเมียฝรั่ง
มาดามเมียฝรั่ง
เก
เอาจังสีเดี๋ยวใหญ่ไปด่านะกับมันเอง
เอาไม่ยังอย่านั่งใหญ่
เคลียร์เคลียร์
เอา
ละคำศัพท์อย่าง
เอาคุณมาดามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคุณมาดามอยากมาหาหลานเสริมสวยสวัสดีค่ะ
แมน
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณผัวหูดไปเที่ยวกับผัวเมื่อนะกูเที่ยวกับอีนี่เอง
โอ้สวัสดีค่ะ เออ
ว้ายคุณมาดามจะมาหาร้านเสริมสวยนะไม่พูดอะไรละเนี่ย
เห็นบ่ล่ะ ป้าจบก็ได้ใบลอยแต่อีแห้งมึง
สอหอสอหอผีบ้าขึ้นมา
เอาอย่างนั้นบัดที่นี่
ใส่ล่ะ
ตายมึงเนี่ยมึงต้องตาย
เอา
เอาเป็นผู้ใดอีกวะเนี่ย
ใส่
ตายประเทศไทยกูพ่อนะ
ยาแสดง
ยาแสดงมึงยาแสดง
อี ผู้ให้ไง
ว่าคิดแม่ผู้ใดกูผู้ให้กูกินผงชูรสคือกันตัว
คุณมาดามใช่ไหมร้านเสริมสวยว่าจะถอ ค่ะไปนั่งขายญี่ปุ่นไปเร็วๆ
มึง
ไปใส่เจ้า
พูนเอาลูกค้าไปเร็ว
เฮ้ยป้ามาดามคะมาดามนี่นั่งโต๊ะแดงเลยนะ
เงินน่ะจะจ้างเขา พังกูนี่มันพังเนี่ยมันผัวมึงอ่ะ กูตัวผัวมึงน่ะ
นวดนวดเลยนวดเลย
โอ้ยมันถูกกูเนี่ยกูแห้งแท้
มึงก็จะไปหาเสริมสวยกูมามึงก็กอกกอกคือเกาเยอะแหงมึ
ป้ากูว่าร้านไหนเสริม
งไปเสริมแมงร้านไหน
กูไปเสริมร้านนั้นเกสยองซาลอน
มีหรอก
นี่
เขาปิดสงกรานต์มาแล้ว
ว้ายจะขวดบ้าเนี่ยเขาเปิดปุ่นแตกวื้อวื้อโยว่ามันเสริมหมองนั้นเขาจะไปเสริมน้มเสริมหีปุ่นน่ะ
เขาแตกเขาเติมหรอก โอ้ย นี่ในร้านเขาน่ะ
เอา
ร้านหนังนี่
เซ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 
เสียแม่ไม่ใช่อะไรว่าเป็นหมาโคตรนี่
ว่าเป็นหมาประกาศการใช้หนาล้านแม่ผู้ใดล่ะเนี่ยฮะ
หนีเลยหนีเลยบอกมันหนีนี่มันกวนกูเนี่ย
กูว่า
เอา
ที่มาถามแบบเมียกูมาเสริมสวยไม่ไปเสริมแม่ใจมันคือเก่า
ไว้พอได้มาเสริมร้านกูนะคะขนาดจังสี่
ใช้ร้านถูมิเตอร์ผู้สวยๆติดจักสี่
นี่เร็วร้านกูถ้าไม่เห็นว่ามาดามถือเลข 12 ล้านนี่มาเห็นน้ำร้านกู
โอ้ย ใส่
ร้านนี้บ่รับคนผีบ้าค่ะร้านนี้รับแต่คนรวยค่ะ
บอหลับเลยค่ะ
มาหาเรากูเป็นบ้าแก
จังที่กูจะบอกให้
ว่า
นับตั้งวันนี้ต่อไป
เอาหนึ่ง
เอา นับหาพอตี
เอาโหด
ว่านับตั้งนี้เป็นต้นไปกูก็หนึ่งตัวนับพี่แม่
ว่ากูจะว่ามันนี่มืออื่นมือฮื้อไปนี่ แล้ว สงกรานต์เนี่ยมึงกับกูขาดกัน
ขาดไม่ได้
มึงจะไปเสริมสวยร้านไหนกูก็บ้า ร้านนี้นี่หังกี่ไร่ร้านนี้องกลางหังตกไก่ร้านนี้นี่หังก็เสริมสวยจักเทียนี่
เฮ้ยกูไม่ยากจังว่าป้ากูนี่ป้ามือนี่กูเอามืออื่นสาผัว
มึงจะไปหาใส่
เฮ้ยไปนี่มืออื่นไม่อยากป้ามือกูมืออื่น
ตะกอนขุดหีเนาะแท้
เสียใจเด้อมึงออกกล้องทั่วประเทศกับมึงมีผู้คอมเมนต์มึงดอก
โอ้ยอยากหัวต้นภาษาเนาะ
มึงพูดให้มึงพูดให้มึงพูดให้
ว่ากระจ้างกูเอานี้เขาไปนั่นไปซื้อเอารุ่นจำหนีก็ได้
โอ้ยมึงจะมึงมันตรวจสภาพว่าผ่านแล้ว
เอา หูดเลยบ้างกันนะหูดว้ายเดี๋ยวมาเถียงกันที่หน้าร้านกูแค่เดียวเนี่ย
มึงจะไปตรวจสภาพร้านไหน
ร้านนี้กระจ้างกู
ควรดำควรดำ
มาควันดำดอกรุ่นกูนี่
บ่ว่าแต่ควรดำดากดำไก่อีดำรอบมึง แม่กูก็บอกเอาให้มึงมึงมาพาดอก
ก็สิว่าจะขวางคักเนาะ
กูนี่เก้าโป้ง
มันยังเก้าโป้
คน
เฮ้ย
กูกะว่าเป็นหำง้อจะได้เก้าโคกนี่ก็ได้
เย้จ้ามันสิทอดแขนมันก็มีค่าพ่อบาทดอกคุณ
เอากูจะบอกไม่คา
เฮ้ยสามอย่างของกูทอดสองนี่มึงกูขายเป็นแสน
โอ้ยของตัวทอแขนกันได้คือกันนั่นล่ะ
ไม่ได้จักบาท
บ่ได้จังไหนไปขายพี่มันเอา1,000คน
ขายอีหยัง
ไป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 อย่ามากวนกูกูสิเสริมสวย
เอาจังสิ
มา
ขันบอกจังสิกูไปอยู่นะมึงต่อไป
โอ้ยไปอยู่กูกับบังเงิน
กูไปหาเมียแม่ก็ได้
ไปเอารถมึงเอาสายสายแสกเลขทำนี่
เมียกูมีตัวย่อสิว่าสอเสือ
โมเมนต์ละ มันว่าอยู่นี่
สวย
โอ้ยกูเสีย
ในตำราก็มีในเฟซบุ๊กก็มีเขาเห็นตัวย่อไปสอเสือ
เสาเสา
ว้าย ว่าแมนเด้อ
ไหนเป็นพ่อแม่
ว่าแมน
ผู้ใด
ไม่ใช่เสา
ว่าแมน
ผู้ใดหัน
แม่ฝันมึงตูนไป เฮ้ยไปโลดไปตายได้กับไปโลดกูบ่เงินบ่งอเราเสริมสวยหาผัวใหม่น่ะแต่ละผัวใหม่กูอะไปใส่ละวะ
อันยายา
หาพ่อมึงตีแล้วดิ
เป็นไม้อีหยังราคาดีบ่มีเด้อเศษอาหารน่ะนะไปไกลๆ
มึงเอิญยานยานนี่แล้วเตะขึ้นฟ้าสามมึงจังต่อยลงนะ
เอาค่อยๆตกใส่พะแยนี่ดิ นี่พะแยเสือฟ้านี่
อย่าง มาอย่าบ้านนี่หามาขอผู้ให้ตี หาจ้ากันก็พอได้เป็นต้นไม่ได้เป็นแตงมาเว้ย
อ้าวมันมาเอียงละเนี่ย
มาเสริมสวย
เสริมสวย
เออ
นาจะสิกระเสริมสวยเป็นยุติ
มันเป็นพิษพ่อพิษงานผู้ใดหนาจังสีก็เสริมสวย
นะ
มันผู้ดีผู้ดีมันเสริมหาที่แตกบอก
อยากเสริมบอกไหนเนี่ยนี่ให้คอยถามกันน่ะ
ถามโลด
เสริมบอกไหนเนี่ย
เสริมมัดทุกอย่างเสริมผ่านหีพุ่น
เสริมหอดหีเสริมหมดทุกอย่าง
แม่น
คอยว่าเจ้าบ่ต้องขอร้านเสริมสวยดอกคอยมีหมองนึงให้เจ้าไปอยู่
มองไหนล่ะ
นั่นน่ะเมมปองหมองหันละไปบอกเลย
ถ้าเมียนไปโลด มาเสริมสวยกูบอกไปยังแม่มคุณ
โอ้ยนี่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 มาเอาเด้อคนจะจนมาเอาร้านนี้รับแต่คนรวยค่ะคนรวยเท่านั้น
เอากูจะมาซื้อที่อยากภาษาเงิน
นี่นี่นี่บนเปีย
กูบ่ได้แก่อยู่สามสอบตัวเงินเนี่ย
เก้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 ขา
แม่หยัง
มันมาบอกอึดประอยากภาษาเงิน
เฮ้ย
ค่ะ
แก่อยู่สามสอบพุ่นน่ะ
ป้าดบ่อื่นบ่อยากงั้นจะเป็นคนรวยสิใหญ่จะเป็นคนรวยสิ
นั่นเบ็ดกูเอาท้องข้ามตัวเกี่ยวไหม
ว้ายโอเค
หมาอยู่เย็นกูใช้เขียวท้องมันมัดทุเรียบตัว
เออ ป้าดโถ
หาเนาะ แต่ผัวน้อยกูใส่เขียวท้องมันพร้อมตัวห้อย
ว้ายอีหูดไปรอมันนักกระดาษมันรวยคักเรียกรวยคักแน่
อัน เอียค่ะ คือจังสี่ดอกค่ะอีหลายได้ที่มาเอียอยากเสริมสวยวัดดีค่ะ
ที่นี่ก็เอาเขาท่าไว้
เอ อ อีหลาเปิดร้านพอดีได้ค่ะเอีย
นี่
ค่ะ
เฮ้ยอีหล่าอย่าเป็นวัตถุเนี่ยวะ
เหมิดทูแนวค่ะตั้งแต่สากกระเบียยันเลี้ยโลก
เดี๋ยวแจ็คบาทกูจะเอาให้
ว้ายจากบาทจังมากันค่ะเก้เขาเหยียดก่อนเนาะค่ะ มามามาเอียมาที่นี่ไปเธอเป็นผู้ดีผู้ดีผู้งามเนาะ
ป้าด ใหญ่ นี่บอกคนรวยบ่โหด
อีหยังก็
เนี่ยคนรวยอ่ะ
คนรวย
เออคนรวย
แต่ว่าบ่เรื่องหมากเป็นบ่
เฮ้ย
โอเคให้ตามสบายแล้วพี่บอ
เอาจังสี่นะเก้
ตามสบายทุกเฮ็ดหยังทุกเฮ็ด
เออ
เจ้านั่นเบิ้งอีฮานั่นข่อยสิเบิ้งมาดามผู้นี้
เลย
ว้าย เอาจังสี่ โหด
เออใหญ่
ก่อนเทจังสี่หัวสิมันต้องสาหัวก่อนนะคะ
ต้องสายหัวยี่หลีค่ะเก้
เอายาสาหัวออกมาขนาดนั้นเร็ว
ได้เลยค่ะหาสักครู่นะคะ
สาหัวเด้อยาสาหัวกูต้องใส่เบย
เออ
นี่ค่ะเก้ยาสาหัว
ไว้
มาจากห่างพะนะ ยาสาหัวเนี่ยต้องซื้อมาจากห่างกูตั้งใจ
อีหามึงเอ้ยกูบอกให้เอายาสาหัวใส่สิบ่ได้เอาเป็ดโปมา
สติใหญ่ว้าย
เอาขึ้นไป
อันไก่ลุกเอาไม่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 โอ้ย
โอ้ย
คือจังสี่ดอกค่ะเก้ โอ้ยคุณพี่ขาใจเย็นๆนะค่ะเก้
แม่
อย่าสาผมไม่ได้เอามาเอาจังสี่ซะ
เป็นอย่างอีก
เขาซอยผมออกก่อนซะเนาะ
ซอยผม คุณมาดามอยากซอยผมปะคะ
ค่ะค่ะค่ะใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะ
เอากรรไกรซอยผมออกมาโหดกรรไกรซอยผม
เอากันไก่ ค่ะ กันไก่ค่ะเก้
เอาจ้องอีหนุ่นวรนุชได้
ได้เลยเลยวาย อีหูมันว่าเป็นกรรไกรซอยผม
เอาเก้กับนอนต้องสับสับสับไปรถตัว
สับรถตี
สับหัวมันนี่แล้ว
คุณมาดามเตรียมตัวนะคะนี่เลยสับแล้วนะคะนี่ค่ะกรรไกรตัดผมค่ะ
มีดสารมาคุ้งมาตัดผมหาแม่สุจิ
เอาปะคะ
เอาร้านฉันใส่แบบนี้ไหมค่ะ
อาจารย์งามมาล่ะ
แล้วสิเฮ็ดบ่เฮ็ดล่ะเดี๋ยวนี้
นี่ไม่บอกกันเลยดอก
สิตัดบ่
ตัด
ตัดอยู่มาสั่นเถอะ
เอาไว้สักเกินนี่มันเฉยสักตีนกู
บ่ตัดแล้วบ่
ตัดดู
เออค่ะตัดอยู่ในจังตัดเนาะโหดก่อนสิตัดเอาอย่างที่ใส่หามึง
อาจารย์ไดเก้
เอาสเปรย์มาฉีดสักก้อนสเปรย์
สเปรย์ได้เลยค่ะเก้ค่ะสเปรย์รุ่นนี้สิพิเศษจักหน่อยนะคะเป็นรุ่น
เออ
limited edition ค่ะ
ไม่ยังอีกคะ
นี่ค่ะเก้
ไว้แค่จะได้บัดนี้มันเอาไม่หัวฉีด
เอาเก้คือปึกแท้
จะไหน
เก้กับเคยหัวมันออกใส่ระบบโพนธรรมชาติส่วนตัวเก้
เออ พูดอมมันปะคะ
ถูกต้องค่ะ
ได้เลยค่ะอาจารย์สี่คุณมาดามค่ะ
จังสีนวดผม
ได้อีสันสีสเปรย์ก้อนอบไอ้น้ำนะคะ
ที่สเปรย์ที่สเปรย์
ได้ค่ะได้ค่ะอบสันสีสเปรย์ก้อนนะคะ
ของมียี่ห้อใส่ในเด้อของมียี่ห้อใส่ในเด้อของมียี่ห้อเด้อ
อันหนึ่งสองสาม
อ่ะเก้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  ให้กูถามได้ก่อน
อืม
สเปรย์อันนี้มึงสั่งซื้อมาแตะใส่ก่อนฮือ
อืม
มึงสั่งซื้อมาแตะใส่
อืมอืม
อีหยังก่อน
อืมอืม
อีหยังก่อนฮือ
Shopee
โอ้ Shopee
โอ๊ยยังมากกว่ากุฎีไอ้น้ำกุฎีสเปรย์ให้สร้างให้ลูกค้าเนี่ย
ต้องเฮ็ดถอนนั่นแล้วก็จะน่าไปหาผัวไหม
สร้างเสริมโอตาย ราคาจักบาทละสเปรย์นั่น
อืม อืมอืม
ฮะ
อืมอืม
นี่ก็ดัก
โอ้ย50 บาท
อุ้ยก็บอกว่ามันชัดๆมาที่แหละ
บาท
อย่ามาหาถามมันถามไม่ได้กริตีให้ลูกค้านี่อะไรแล้วอะไรแล้วอันหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
สะสก
มึงถามกูดีๆเขา
เดี๋ยวสาวให้ฉันบันถามแน่
ถามครั้งใหญ่
สเปรย์ยี่ห้อนี่มาก่อนไงแห้งแฉะ
กับเกมแม่เมียวไม่บักพริก
บอกก่อนนี้ธรรมดาค่ะเหม็นพร้อม ไปอีฮาน่ะบ่บอกถึงสะโลกกูแล้ว
ลูกค้าไปแล้วบัดนี้โอ๊
หนีดอกว่าเป็นตะซิแตกให้ล้านนี่
ย กลับมาก่อน
เอาลูกค้าอีนั่นก็หนีกูกับชีนี้กันตัว
เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
เอากูกับอยากเข้าห้องน้ำ
นางลงเดี๋ยวนี้เจีย
ที่อยากเก่าข้างในมาย้ำนี่เขาสิอบไอ้น้ำให้เราเนี่ย
เอากะเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บอตอบกลับมาดีเดี๋ยวนี้ นั่นมันก็อยากเสริมความแท้สวยนั่น นั่นมันก็อยากเสริมสวยคักแท้
เอาก็อยากเสริมตอนนี้ตอนนี้กูอยากเข้าห้องน้ำ
บ่ได้ดอกพูด ก้อนที่เสริมสวยต้องมีแนวมาสปาซะก่อน
ต้องสปาเนาะเจ
เออเอาออกมาเลยเอาออกมาสปาแล้ว
ได้เลยค่ะ
เอานางถ่ายแล้วก่อนนะคะหูเร็วเร็วเห็นเร็วอีหายายเห็นจ้าปะนั่น เอาเร็ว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 เออสปาใส่ลงไปนั่นแหละค่ะแล้วยายเตียนสปาก่อนนะคะยายจอย
เฮ็ดดีๆได้เฮ็ดดีๆว่าดีประจานเงินแม่มได้กว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ เฮ้ยคนรวยจากสี่เนาะแล้วเป็นผาขี้หัวท้องเลยนั่น
ขออนุญาตประกาศครับ
แล้วไก่เฮ็ดดีปะนี่ละเอี้ย
รถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่งองู583 จังหวัดสุรินทร์ไปที่รถของท่านด่วนครับ ขณะนี้รถท่านมีปัญหานะครับร้องเสียงดังอยู่นะครับกไก่งองู583
ว่ามันเขาจ่อยางแตกเราทีเนี่ย
จังหวัดสุรินทร์ครับ ไปที่รถของท่านด่วนครับ ขณะนี้รถท่านมีปัญหาครับ
ไปเด้อไปหารถด่วนเด้ออย่าไปรถธรรมดาเด้อบ่พอเด้อ
เข้าไปนะคะเดี๋ยวเหลือจะสองรอบว่าไหวนะคะ
เอาเอี้ยค่ะ
อารัตยายใจอบไอ้น้ำก่อนนะคะ
พร้อมแล้วนะคะ
โอ้ย
พูด
เอาไปน้ำบ่นี่
จ้า
เอออบไอ้น้ำ
เอามาหากูเฮ็ดร้านอื่นก็บ่สุบเลิกปานนี้
พร้อมจากอบไอ้น้ำไปหรือไหมคะ
ลาดเท่า
พร้อมไป
ฮะ
พร้อมไปยายจอย
พอแล้ว
ขันพร้อมแล้วโอเคคอยสิอบไอ้น้ำให้เจ้านะ
เอาต้องถามพร้อมสิเด้อนี่
เออกระตอนดอกความพร้อมของลูกค้าเป็นบ่สันโหด
ไป
เอา
ใหญ่ไปเบิ้งระบบหลังลาน
อบแล้วก็แล้วดอกเอาไปบัดนี้สวยแล้ว
ยังไงสุดสิแล้วอยู่ มึงเราเขียวหยังคือข่อยบ่ ไปแม่ยัง ไปแม่ยัง ฮะ ใส่อะ อยู่ใส่ ไม่ทางไหน ฮะ เรียกว้าย มันเป็นไงล่ะทางอ่ะ ว้าย ว้ายหัวไม่ใช่เสา ว้าย มาสีเมียทัว เล่นหาพ่อเมียทุติเล่นแบบเนี้ย
โอ้ยยายจอยหัวหน้าเพิ่นมาก
คันเพิ่นมาบอกกูถึงหัวกูที่ว่า8 มิลลิพุ่นเดียว
เฮ้ยมันประกล้าแปดย้อนไฟดอกเอีย
เว้ยเว้ย
เออไฟบอกไฟจากกันมันเป็นการแสดงได้เอียจอย
เรียกว่าแสดงแม่มึงติ
นึกกันน้ำนองน้ำนุงเนี่ยเป็นอย่างเดียวเนี่ย
มาขนาดไหนเอาไฟจูดหัวกัน
กับบัวริมบึงเฮานี่ล่ะเอีย
มันจะไม่ใหญ่กันหรอกถ้าหัวกูใหม่ชุดรับผิดชอบไหวบ่
เอาอีห้านี่แหม่ มึงสร้างมาเอาทุกข์เมายากแค่เดียวเนี่ย มึงจะใจดีใจเย็นลงบ่ เฮ้ย
โอ้ข่อยเว้าเล่นซื้อ
สเตี้ย โอ้เครียดบ่บัดเนี่ย
เจ้าล่ะ
เออ มาบ้านนี้กูสิพาไปเบิ่งพระเอก
ที่
เออ
รอบ่
รอหำไงพร้อม วันแล้วเว้าถือกิ้งเพิ่นเอง อาสดๆขอบคุณค่ะ
ครับ